พี่น้องชนิดหนึ่ง คล้ายๆเห็ดระโงกขนาดนะครับผุนตูมหนึ่ง สีเทาครับนี่ครับหลายอยู่เลยครับ พ่อให้พี่น้องมาก็มาเก็บเอาได้นะครับนี่ ท่านได้เคยกินนะครับ วันนี้อาจจะได้พาไปไกลนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ นี่อีกนะครับ ต่อมาเป็นไข่ไก่นะครับ เห็ดระโงก สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เลยครับผู้เขามารับชมทั่วโลกนะครับวันนี้ก็พอกับบายวินผู้เดียวเก่านะครับ ในเสาร์วันพฤหัสบดีที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็เข้ามาพิกัดป่านนทองก่อนนะครับในเขตบ้านหนองแปนบนหน่วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับสิอ้อมขึ้นไปถึงอ้อมลงดุมแล้วครับ จนกว่าสิมานพุ่นแล้วนะครับ สิมานหรือบ่มานก็ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับหลังจากเมื่อวานนี้เห็ดระโงกไปหลายเติบนะครับเกือบสามกิโลอยู่เห็ดระโงกครับ เห็ดเผืองอีกรวมเมื่อวานนี้ก็สามโลกว่าๆนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเบิ่งครับใน เขตป่าบ้านหนองแปนนี่สิมีเห็ดหยังแน่ครับในช่วงนี้ครับ มาดอกแหลกแหกมานนะครับ เห็ดเผืองขาลายครับ อ่าครับเขามาเก็บตกหมองว่านนะครับ หาเบิ่งกันอีกครับกำลังเห็น เห็ดระโงกสองจูมนะครับ มีบางท่านถามว่า ไปถือกล่องให้ผมผมตั้งเอานะครับมีขาตั้งมีอันนี้นะครับ เพราะว่ามาผู้เดียวนะครับน้องหนึ่งกับท่านแข็งแรงดีนะครับเนาะ ใส่ขาตั้งกล่องตั้งเอาครับนี่ครับเห็ดระโงก จุ่มงามเลยนะครับสองจุ่ม อ่ายังอีกอยู่ครับ เก็บตกและอาจสิมูบ่ใหญ่คือหมู่บ้านนะครับนอกจากสิฝึกพ่อหมู่ใหม่นะครับเนาะ โอ้ระโงกขาว อีกจุ่มหนึ่งครับ อย่างวนเวียนหาอยู่นี่แล้วนะครับ ไข่หนึ่งแล้วครับนั่นเนาะ พูดตูมหนึ่งครับ ไข่เห็ดระโงกขาวนะครับ ตูมใหญ่ๆสะใจไปเลย ไข่หนึ่งครับ ยับขึ้นมาถึงเรื่อยๆนะครับด้วยการขี่รถนี่แหละนะครับเนาะ หาไปเรื่อยๆมองมันหันได้จักดอกครับ ไม้เก่าห้อง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด รวมละเจ็ดนะครับถึงไข่ถึงอันนี้ ขึ้นมานี่เอาเห็ดเผิงเขา หรือว่าเผิงไข่นะครับเผิงเขาขาว อีกดอกหนึ่งครับ แม่งจอนะครับ ตัวแข็งดีครับ เห็ดหยังครับบาน เห็ดไข่นะครับ ดอกหนึ่งครับไปเสียบไม้ย่างนะครับ เห็ดตะไคร้ อ้าวเห็ดไข่แล้วก็เห็ดผึ่งไข่นะครับ นี่ครับ ครับดอกนี้เหี่ยวแล้วนะครับ เห็นว่าเป็นลาสีออกสี มนๆเนี่ยนะครับ ขมแห้งครับ อ้าวไข่เห็ดระโงกครับ เป็นมาเรื่อยๆก็ กำลังเห็นเรื่อยๆนะครับ ระโงกขาวนะครับเนาะ ครับ เพิงคาลายนะครับหรือว่าเห็ดเพิงเลือดเห็ดเพิงมะเด โงกเหลืองครับ โงกสีสมนะครับกำลังเห็นตูมหนึ่ง หากันเบิ่งอีกนะครับนะ เพิงคาลายครับบ้าน นี่อีกบานหนึ่งนะครับ โงกขาว เห็ดเพิงดำนะครับบานหรือว่าเห็ดเพิงทาน งานไปเรื่อยๆนะครับออกจาก ป่าดงมาเขาเนี่ยมานำพลานเนี่ยนี่ครับ ครับเห็ดระโงกสีสมนะครับ วันนี้อาจจะได้พาไปไกลนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ เห็ดจะเกิดจังไดนะครับปีนี้ครับ ว่ามันสิหมู่ใหญ่ครับก็บ่ทันเห็นหมู่ใหญ่อยู่นะครับ นะครับ หาจูมนะครับ นี่อีกนะครับ โอ้ยสอนกันอยู่เนี่ยนี้นะครับ ระโงกสีส้ม ไข่ครับ อีกไข่หนึ่งนะครับบ่เห็นมันหันบางกกใหม่นะครับ ละโงกสีเหลืองสีส้มนี่แหละนะครับ นี่ครับเหยื่องไข่มานะครับ หาเบิ่งดีๆเลยครับ คันท่านใดที่มาเก็บก็ได้ครับ เห็นว่าสีสันแนวนี้ลีดีบ่ค่อยคือกันครับ แกงนี่หอมไป แกงอยู่ชั้นล่างนี่หอมไปหอดตึกชั้นสิบพุ่นเด้ครับเห็ดละโงกนี่ก็ได้ครับ อีกตูมหนึ่งครับบ่เห็นว่างันนี่ครับ ใบลูกโคกบังนะครับเนาะ ต่อมาเป็นไข่ไก่นะครับ เบิ่งลุ่นเบิ่งเห็ดละโงกสีอย่างนี้ครับ เห็ดละโงก เหลืองคือกันครับโอ้ไข่ใหญ่นะครับนี่ครับ ละหมู่เดียวกันไล่ลงมาเนี่ยนี่ครับ แต่เป็นจูมก็จะจูมใหญ่นะครับ อีกไข่หนึ่งครับ ครับบานบานเบิดนะครับ พูดครับ พูด อ่ะบานก็ได้เอาแล้วนะครับมื้อนี้ เอาไปเฮ็ดเสือก็ได้นะครับเอาไปแกงก็แซ่บเพื่อนครับ ถอดปอกขาเลยนะครับทุ่งเถาเบา นี่จักดอกจุ่มนี่ นะครับใส่ตากันนะครับ นะครับเห็ดป่าจากธรรมชาตินะครับมีทั้งบานทั้งตูมนะครับเนาะ หาเบิ่งกันอีกนะครับบาน พี่น้องชนิดหนึ่ง คล้ายๆเห็ดละโงกขนาดนะครับผุนตูมหนึ่ง สีเทาครับ เป็นเห็ดหยังเนาะครับเพื่อนพี่น้องครับ นี่ครับ ผมว่าสิกินได้แล้วแต่ผมไม่เคยกินนะครับนี่ เอาไว้นี่ก่อนนะครับแล้วจะพาเบิ่งดอกบานเป็นลักษณะเป็นแนวใด ลักษณะดอกบานนะครับ เห็นบ่ จัดอยู่ในประเภทเห็ดระโงกแล้วนะครับนี่มือจับก็เป็นอย่างดอกเพราะว่า ถ้าสีดำก็ยังเคยกินอยู่นะครับครับ จูมนี่ครับหลายอยู่เลยครับ ให้พี่น้องมาก็มาเก็บเอาได้นะครับนี่ ท่านได้เคยกินนะครับ บานอยู่เลยนะครับ เก็บประบานอยู่แล้วนะครับไปปนมันนี่ นะครับ เอาเห็ดละโงกบานเลยแกเผึ่งดำครับบาน หรือว่าเผึ่งทานนะครับ ทางใดกันต่อเนาะพ่อพี่น้องครับ เห็ดออกห่างๆนะครับยังบ่ทันแดดแห้งอยู่นะครับ กระลุ่นกันไปอีกสองสามมือแล้วนะ เห็ดองนกนะครับบาน เผึ่งแดงขาเตี่ยครับหรือว่าเห็ดเผึ่งขี้มินนะครับ แกงหวานนี่กันครับนี่ก็ได้ เห็ดผึ่งไข่นะครับบาน นี่ครับดอกนิดหน่อยก็ยังมีนะครับผึ่งไข่ เราจะปิดไว้นะครับ มืออื่นมาเบิ่งสิย่างบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวปิดดีๆทีหนึ่งครับเห็ดหลังเขียวนะครับบานครับ ที่เก่าเห็ดอันนี้ออก เห็ดเพิ่งข้าวหน่อยออกด้วยนะครับ กำลังเริ่มนะครับ นะครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ไปจนอิดแล้วครับมื้อนี้ครับเห็ดออกบ่ทันอันบูมนะครับบ่ทันโขบครับ ไปครับสิพาไป กลับไปในบ้านอีกเนาะมื้อนี้ครับไปหาหนึ่งหนึ่งกับน้องกูเกิลกันครับ ไปครับ จังไปเบิ่งเห็ดอยู่ในบ้านแล้วออกจากตาจากหยังเนาะครับมื้อนี้ครับพี่น้องทางเมื่อครับ มื้อนี้สิเมื่อทางสะพานดิงดองนะครับได้สิพาแวะอยู่นะครับ เป็นป่าเห็ดเบิดเลยครับนี่ทะเลาะนี่ เลาะอยู่ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่ทั่วแล้วนะครับป่าเขตนี้ ขนาดในเขตป่าชุมชนนะครับนี่ ป่าครับไปพาไปเบิ่งทางสะพานดิงดองอีกครับ นี่แล้วนะครับสะพานครับ ออกจากป่ามาทางทิศตะวันตกนะครับมาพอสะพานนี่นะครับมัน นี่แหละครับไปพอกันอีกเทื่อนึงอยู่แยกพุ่นนะครับเดี๋ยวสิบอกทางนำมื้อนี้ครับ ตอนจะถ่ายคลิปพุ่นละครับ แยกเส้นทางจากห้วยข่ามา หมองแวป่าเฮ็ดทางนี้ครับ ทางสะพานยิงดองนี่เนาะครับเนาะ ไปครับไปเบิ่งหมองแยกครับบัด นี่แหละนะครับเมื่อไปนอนแยกที่ออกมาบางหันนะครับ มาจาก ห้วยข่าเข้ามาเส้นบันคำบากเนาะครับนี่ นี่ครับมองสังเกตก็จะเป็นเสาไฟอยู่นี่นะครับ อันขาพอดีนะครับ ถ้าตรงไปจะเป็นบ้านน้องเมฆนะครับเส้นบ้าน ห้วยคาน้องเมฆคำบากนะครับนี่ เดี๋ยวลงไปนี่ก็หอดป้าเฮ็ดเลยแล้วนะครับป้าครับไปหาน้องหนึ่งกันครับผลลัพธ์ บ้านบ้าวินก็อยู่อีก ทัดไปอีกประมาณสองกิโลนะครับนี่นะครับ ก็สิเลยโรงเรียนไปอีกนะครับเลยโรงเรียนไปประมาณ สองร้อยเมตรนี่แหละนะครับ ก็สิได้ก็สิเลี้ยวซ้ายนะครับโรงเรียนบ้านน้องแปกนี่แหละครับ นะครับอ่าบอกทางคร่าวๆแล้วคือสิหูอยู่นะครับทางบ้านครับ คันเลยหันไปจะเป็นอบตนะครับอบตตำบลห้วยคา อ่าครับมากลับมาหอดบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ไปครับไปหาน้องหนึ่งกันครับอยู่ ตูบต่อเราลังไม้พุ่นแล้วนะครับเนาะ กับน้องกูเกิลเฮ็ดหยังอยู่ไปเบิ่งครับ อ๋อกำลังพากัน เฮ็ดหยังอยู่
อืมกูเกินนอนละจ้า
นี่นะครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะจ้า
วันนี้ได้เฮ็ดบ่ค่อยหลายนะครับก็เลยพามาให้น้องหนึ่งปิดคลิปนี่แหละครับ ได้แล้วนอนรับบ่
นอนรับคือเก่าจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่แน่
<laughs>
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแน่ นอนรับนะครับ นอนดีบ่ช่วงนี้
นอนดีแห้งจ้าพี่น้อง
นี่แหละนะครับ ต้องกางมุ้งนะครับเพราะว่าแมงวันกับ แมงมีหลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
อ่ะไปออกมาเบิ่งเฮ็ดกันวันนี้น้องกูเกิลนอนอยู่นี่ละ
จ้า
นะครับ อ่าครับมา
อ่า
อ่าน้องหนึ่งแยงกระตามาเลย
<laughs>
เก็บออก
ก็งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดละโงกเนาะจ้ะ ดอกจุ่มก็มีดอกบานก็มีจ้ะ
อ่าเก็บออกแล้วจึงไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เก็บแล้วน้องหนึ่ง
แล้วล่ะจ้ะ ถือว่าหมาอยู่ได้อจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะงามๆอยู่จ้ะ
โอ้กะละมังมึงครับกะละมังมึงใหญ่ <laughs> กระตาใหญ่ว่ะ นี่นะครับ เฮ็ดละโงกได้พ่อโลบ่มื้อนี้กาบ่
นึงว่าเกือบอยู่จ้ะ
อ่าพอเดียวใส่กันแกงกินได้บ่นี่
แกงกินได้จ้ะน้องนึงบ้านกินดอกจ้ะ
เพราะว่าจะไว้ส่งให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นสั่งเนาะ
จ้า
ก็สิเอาดอกบานนี่แหละครับปน
<laughs>
ครับมือใหม่จังเบิ่งนะครับอ่าน้องหนึ่งปิดคลิป
เอาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนาะจ้าพี่น้องก็ไอ้วินไปผู้เดียวเนาะจ้าทราบน้องหนึงไปได้เนาะจ้ากะถ้าแข็งแรงให้น้องแข็งแรงก่อนเนาะจ้าน้องหนึงจังสิไปหาเฮ็ดให้พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่รับชมกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ครับผม นี่แหละนะครับเห็ดของเราครับ ที่ว่าหลายเติบอยู่เนาะ
จ้า
เห็ดกำลังอืดครับกะนั่นแหละนะครับตามที่ผมถ่ายเส้นทางให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากมาครับ เห็ดก็กำลังเริ่มอยู่แล้วครับกันแดดอีก สองสาม มื้อนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านครับจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับ อย่ามีโรคภัยมากำกายครับสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจครับ ร่ำรวยเงินทองคือเก่านะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คลิปวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับ อันหนึ่งก็สิได้ล้างเห็ดปอกเห็ดแล้วครับบัด